บ้านไม้เอก สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาชมบ้านแบบพร้อมจัดส่งให้ลูกค้ากันค่ะ ตัวบ้านขนาดหกคูณแปดเมตร ลูกค้าสั่งต่อเติมระเบียงเพิ่มอีกสองเมตรห้าสิบคูณสี่เมตร หลังนี้ลูกค้าจะนำไปยกสูงสองเมตรห้าสิบค่ะ เป็นบ้านแบบงานไม้ทั้งหลัง หลังคากระเบื้องลอนคู่ เอส ซี จี สีเปลือกมังคุด ตัวบันไดจะทำการติดตั้งที่หน้างานค่ะ เป็นบ้านที่ลูกค้าเน้นพื้นที่ระเบียง ฝ้าเรียบกรุด้วยไม้ ที่นั่งแบบพนักพิงช้อนไทยรูปตัว แอล ไว้นั่งชมวิวชิลๆ มีพื้นที่ทำกิจกรรมกับครอบครัว ในส่วนของตัวเรือนจะเป็นระเบียงรูปตัว แอล เปิดโล่งๆแบบนี้เลยค่ะ ฝ้าเพดานเป็นฝ้าหลุมแปดเหลี่ยมกรุด้วยงานไม้ ไม้ที่เราใช้ในการสร้างเป็นงานไม้เนื้อแข็งเก่ารวมทั้งหมดที่นำมาแปรรูปใหม่ค่ะ หลังนี้ลูกค้าสั่งพิเศษไม้ผืนหน้าสิบสี่นิ้ว หน้าใหญ่มาก ได้ตามสั่งเลยค่ะ ด้านข้างจะมีที่นั่งพร้อมบาร์ไม้ไว้นั่งห้อยขา กินลมชมวิว ลูกค้าสั่งทำห้องนอนเพียงห้องเดียว ขนาดสามคูณสี่เมตร ผนังภายนอกกรุด้วยไม้ ผนังภายในกรุด้วยไม้ค่ะ ตีปิดมิดชิดติดแอร์ได้สบายไม่มีรั่วไหล ฝ้าเพดานเป็นฝ้าหลุมแปดเหลี่ยม พื้นบ้านเราจะขัดแต่งลงสีลงเงาให้สวยเงาวับเลยค่ะ มีหน้าต่างวงกลมหนึ่งชุด ตัวบานสามารถเปิดปิดได้ค่ะ เพิ่มลูกเล่นให้กับตัวบ้านเข้าไปอีก หน้าต่างจะเป็นบานลูกฟักล่างกระจกบน หลังจริงสวยมาก พิกัดจัดส่งบ้านหลังนี้อยู่อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานีค่ะ ลูกค้าสั่งแบบยกสูงสองเมตรห้าสิบเซนติเมตร เสาปูนที่หน้างาน ติดตั้งริมแม่น้ำเจ้าพระยา ขอขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจให้ร้านเราสร้างบ้านให้ค่ะ